อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน วันนี้น้ำค้างน้ำหมอกไหลหนาวแฮงพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าคือแบบว่าเย็นมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูแหม่มจะพาออกไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆอยู่ข้างทุ่งนาข้างบ้าน หนาวมากค่ะทุกคนดู โอ้หนาวสุดๆดู คนดูน้ำหมอกน้ำค้างติล่ะ คือแบบว่าโอ้ย อิหยังจั่งค่อยหลายแท้น้ำหมอก น้ำหมอกเยอะมาก น้ำค้างเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้คือพื้นที่ของเจ้าของที่เพิ่นเนาะ เพิ่นปรับที่ดินเมื่อวานเนี่ย ปรับดินเมื่อวานนี้ค่ะทุกคนดู เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน เพิ่นปลูกอิหยังเนาะ อู้ปลูกของหลายแฮง ปลูกฟักทอง ปลูกพริกค่ะทุกคน เฮ็ดเป็นเกาะกันดูข้าง ข้างบน ข้างๆก็จะมีปลูกน้ำเต้า ปลูกผักสวนครัว ปลูกมะเขือค่ะทุกคน อู้แต่ว่าน้ำหมอกแหม โอ้ย หนาวคักมื้อนี้ บ่ทันได้ใส่ผ้าอัน บ่ทันได้ใส่อัน เขาเรียกอะไร เสื้อกันหนาว <laughs> เอาผ้าห่มมาห่ม ดู นี่ พืชผักสวนครัว พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของเจ้าของที่ผืนใหม่ อุ้ย ปรับขี้ดินขึ้นมาสูงเป็นเมตรสองเมตรพู้นเนี่ยพี่น้อง ปรับขึ้นมาสูงมากค่ะทุกคน นะ ปรับขึ้นมาสูงแฮง โอ้ย สูดบรรยากาศยามเช้าๆค่ะทุกคน หนาวไหม มาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า เสียงนก เสียงกา เสียงไก่ออกหากินยามเช้า เสียงนกกาเหว่า <laughs> มันออกมาอันยามเช้ามันออกมาหากิน อู้ยหนาวมากๆเลยทุกคน หนาวสุดๆไปเลยเช้านี้ โอ้ยเว้าออกมาควันออกปาก ควันออกปากขนาดบ่ได้ว่าไปอยู่อันต่างประเทศก็มีควันออกปากเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าคือดี ทั้งดีมากชอบอยู่ แต่มันก็หนาวมากเหมือนกัน เฮ้ย ปีหน้าเราสิได้เล่นอันกีฬาหม้องนี้บ่ล่ะพี่น้อง ที่มันคับแคบลง แต่ก็หาหม้องเล่นคือเก่าหั้นล่ะ เล่นปีใหม่ซุปี อุ๊ย มาตากแดดก็อุ่นดีอยู่เดะพี่น้อง เดินออกมาตากแดดก็อุ่นดีอยู่ โอ้ย หนาวแรงหนาวแรงหนาวแรงพี่น้องเอ้ย บ้านใดเป็นจั่งใด อากาศเป็นจั่งใด มื้อนี้อุณหภูมิอยู่ที่จักองศาพี่น้อง อยู่บ้านหนูแหม่มก็น่าสิประมาณสิบกว่าองศาพู้นล่ะ เพราะว่ามันมีแสงอยู่แต่มันก็อากาศเย็น เพราะว่าหน้าหนาวเนาะ ว่าจั่งใดบ่ได้ดอก <laughs> สายชาร์จยังบ่ทันได้เอาออกอยู่ <laughs> กำลังแต่ตื่นนอนเดะนี่ ตื่นมื้อปึ๊บก็ตื่นปึ๊บก็มาเก็บบรรยากาศยามเช้าเช้าข้างบ้านให้เบิ่ง ลูกชายยังบ่ทันตื่นอยู่ อันอีกผู้หนึ่งก็ยังบ่ทันกลับมาอยู่พี่น้องเอ้ย สิเอารถไปวัดก็จักสิจั่งใดนี่ยังบ่ทันมีรถไปวัดเลย อันว่าสิไปหาลูกชายเณรอยู่วัดเดะมื้อนี้ แต่ว่าลูกชายยังบ่ทันได้เอารถมาให้พี่น้อง โอ๊ย อีลุงตุงนังเด้มื้อนี้เนาะ อืม หนาวจริงๆเลย บรรยากาศคือแบบหนาวเย็นเยือกๆ บ่กล้าอาบน้ำเด้ยามเช้านี่ทำไงดีเนาะพี่น้องเอ้ย รักๆทุกคนนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆ <laughs> รักน้อยๆแต่รักนานๆ แบบว่าแสงยามเช้าเนี่ยมันดีแฮงไหม แสงยามเช้าคือดีสุดๆ นี่มะขามหนูแหม่มใกล้สิได้กินแล้วเด้ มันอ่อนอยู่พี่น้องนี่มันอ่อนเนี่ย มะขาม อันนี้เป็นมะขามกระเทินนะจ๊ะ เปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวๆหวานๆ นี่กำลังออกยอด อุ้ย สงสัยถ้าลูกชายมาเห็นก็สิกินพริกน้ำปลาแล้วเด้อบาดนี้ เพิ่นยังบ่ทันมาเบิ่งทางนี้นะ หมากหลายพั่วอยู่เด้อ หลายพั่วอยู่ หลายพั่วอยู่ ต้นเตี้ยๆต่ำๆ ได้กินอยู่ ได้กินอยู่ นะ นี่ล่ะข้างบ้าน ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน บ้านนอกบ้านนาเฮาเอาหยังหลาย เออ หนูแหม่มอยากรู้ว่าหมากรักนี่มันกินได้บ่ เนี่ย มันมีหมากอ่อนๆนี่ หมากอ่อนๆมัน แต่บ่รู้ว่าเขากินกันบ่นะ นี่ ออกหมากหลายอยู่ เป็นดอกรักสีขาวนะคะทุกคน เนี่ย ดอกรักสีขาว เหมาะสำหรับการเก็บไปร้อยมาลัยบูชาพระยามวันพระนะคะทุกคน แล้วก็เก็บอ่อนเฮ็ดหลากหลาย ได้หลากหลาย เดี๋ยวขอย่างอีกจักรอบนึงจังค่อยสิไปเข้าครัว <laughs> ขอย่างอีกจักรอบนึงจังสิไปเข้าครัว ย่างแบบเอาออกกำลังกาย ย่างเอาอากาศ ย่างเอาโอโซน บริสุทธิ์ยามเช้าๆเนาะ ผู้ใดแบบว่าตื่นเช้าๆอยู่ติดธรรมชาติก็ออกมาสูดโอโซนยามเช้าเด้อค่ะ บรรยากาศคือดีมาก คือช่วงนี้อากาศดีค่ะทุกคน อากาศคือดีมาก โอ้ย หนาว เข้าบ้านดีกว่าค่ะ หนาวยัง ตอนแรกว่าสิย่างโดนๆก็บ่เอา เอาเลยแหละ เปลี่ยนใจ เบิ่งงัวควายมันออกมากินหญ้ามันก็บ่มากินดอก มันบ่กินดอกพี่น้องแนมเบิ่ง มันมายืนโซโลเซเลอยู่มันบ่กินแหม มันหนาวมันคือ เบิ่ง แต่ละตัวก็ยืนเกาะกันแท่นาอยู่แหม เพราะว่าในกันนามัน มันมีน้ำค้างน้ำหมอกหลายเนาะ มันก็กินหญ้าบ่เป็นเบิ่ง บ่เห็นมันสิกินเลย พากันเอาออกไปแต่เช้าโพดพู้นน่ะ งัวมันก็หนาวเป็นเด้อพี่น้อง งัวควายมันก็หนาวเป็นคือคนนี่ล่ะ หนาวมาก เข้าบ้านเราดีกว่า ไปหาเฮ็ดเวียกในครัว วันนี้วันเสาร์ก็ไม่หยุดนะจ๊ะ ทำงานเหมือนเดิม หาเงินหาคำคือเก่า หนาวจริงๆเลย ดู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 มันไก่มันเขี่ยไหม นี่เธอจะมาเคลียร์ให้หยังอะเบิ่งแหมหนูแหม่มเอาอันเฟืองมากบให้มันเป็น แบบให้มันซุ่มชื้นเนาะให้มันชุ่มนะ แต่บัดตานี้ ไก่แม่ลูกคู่นี้บ่บ่ คือดื้อแท้ฮะ อะชิว ไปไปหากินอยู่ทงไร่ทงนาพุ่นน่ะ โอ้ยจั่งแม่นดื้อกะดอกกะเดี้ย เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องหนูแหม่มสิเข้าครัวแล้วเด้อพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศยามเช้ามาฝากทุกคนว่าบรรยากาศที่บ้านหนูแหม่มเป็นจั่งใดคืนน้ำหมอกหลายแรงมื้อนี้ <laughs> บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ